ปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยน สวัสดีค่ะ ทุกๆคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Go Up Digital นะคะ กลับมาพบกับบูบี้อีกแล้วนะคะ วันนี้พบกับซีรีส์ใหม่นะคะ The Power of Book ค่ะ หนังสือเปลี่ยนชีวิตของบีในปีนี้ที่จะมาแชร์ 5 ข้อคิดให้กับทุกท่านในทุกสัปดาห์นะคะ หนังสือเล่มแรกที่บีจะมาแชร์ให้กับเพื่อนๆทุกคนในวันนี้ก็คือเล่มนี้นะคะ เป็น The Best of Year ในปีนี้ของบีเลยนะคะบีเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยอ่านเล่มนี้นะคะแล้วก็เป็น Favorite of Book ของเราด้วยใช่ไหมคะวันนี้บีจะมาแชร์ 5 ข้อคิดที่บีได้รับนะคะที่รู้สึกว่าเปลี่ยนชีวิตของเราเปลี่ยนความคิดของเรานะคะจะมีอะไรบ้างไปดูด้วยกันเลยค่ะ ข้อแรกที่บีได้รับนะคะก็คือถ้าคุณคิดว่าคุณทำได้ คุณก็จะทำได้นะคะจริงๆหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่เปลี่ยนที่ mindset ของเราเลยนะคะ ก็คือให้เราบอกตัวเองเสมอว่าเราทำได้นะคะ ก็จะมีหลายคำพูดในหนังสือเล่มนี้นะคะ ที่บีรู้สึกว่าบีอ่านและบีประทับใจ แล้วก็พอเราปรับเปลี่ยนความคิดตามแนวหนังสือเล่มนี้ค่ะ ก็รู้สึกว่าชีวิตของเราดีขึ้นนะคะ เช่นในมัมพีไบเบิลเองก็บอกนะคะว่าความเชื่อสามารถเคลื่อนภูเขาได้ใช่ไหมคะถ้าเราเชื่อแบบไหนชีวิตของเราก็จะเป็นแบบนั้นนะถ้าวันนี้เราเชื่อว่าเราทำได้ เราก็จะทำได้ค่ะ แต่หากเราไม่เชื่อตัวเองว่าเราทำได้ เราก็จะทำไม่ได้นะคะ ความเชื่อนะคะจะสร้างพลังที่คุณจะลงมือทำก็คือว่าวันนี้สำคัญที่สุดหากเราจะทำสิ่งต่างๆนะคะ เราต้องเริ่มจากตรงนี้กันค่ะ ความเชื่อก่อนนะคะ ว่าเราทำได้ แล้วเดี๋ยววิธีการมันจะมาเองนะคะมีคำพูดคำหนึ่งนะที่บีอ่านแล้วรู้สึกแบบสะกิดใจมากเลยนะคะ เขาบอกว่าคนที่พอใจที่จะเป็นอันดับ 2 ย่อมหลีกเลี่ยงไม่พ้นที่จะกลายเป็นคนที่ทำอะไรด้วยคุณภาพชั้น 2 เสมอ หากวันนี้เนี่ยเราต้องการเป็นที่ 1 เราก็ต้องทำคุณภาพแบบชั้น 1 ใช่ไหมคะแต่หากใครที่ไม่อยากเป็นที่1เนี่ยเราก็จะทำคุณภาพแบบชั้น 2 ก็คือยังไงก็ได้ใช่ไหมหนังสือเล่มนี้ก็บอกว่าทุกๆคนล้วนเป็นผลผลิตของความคิดของตัวเราเองนะคะ วันนี้ถ้ามีเวลาเนี่ยบีอยากให้ทุกคนได้นั่งคิดใคร่ครวญนะคะ ว่าเราเนี่ยคิดแบบไหนกับตัวเองกันแน่ หรือเราคิดยังไงกับคนรอบข้างหรือการงานของเรา ซึ่งในบทนี้นะคะเขาก็แนะนำนะคะว่าวิธีที่จะสร้างพลังเนี่ยจะทำยังไงได้บ้างนะคะ ก็คือข้อ1นะคะคิดว่าต้องสำเร็จนะคะ อย่าคิดว่าจะล้มเหลว ต้องคิดให้ชนะตั้งแต่เริ่มต้นนะ อย่าคิดว่าเราเป็นคนล้มเหลวนะ หากเราไม่เริ่มคิดตั้งแต่ต้นว่าเราจะเป็นผู้ชนะนะคะ เราก็จะไม่หาวิธีการนะคะรวมถึงเราเองก็จะไม่มีกำลังใจในการที่จะไปต่อใช่ไหมวันนี้ให้เราเริ่มต้นคิดแบบผู้ชนะค่ะ อย่าเป็น loser นะคะ เราต้องเป็น winner นั่นเองนะคะ2คือเตือนตัวเองสม่ำเสมอว่าคุณเก่งกว่าที่คุณคิดนะคะ วันนี้หากใครไม่ accept เราไม่ยอมรับเราไม่เป็นไรค่ะ แค่เราเริ่มต้นยอมรับตัวเองก็ดีแล้วนะคะ ข้อที่ 3 คือคิดใหญ่นะคะ ชีวิตของเราถูกกำหนดด้วยความคิดนั่นเองนะคะ วันนี้เราคิดการใหญ่แม้ว่าหลาย ๆ อย่างเราจะจำกัดนะ แต่บีเชื่อนะว่าวันหนึ่งเนี่ยเราจะทำได้แน่นอนนะวันนี้ความคิดของเราไม่ต้องลงทุนอะไรเลยค่ะเพื่อนๆ เราคิดใหญ่กันนะคะแล้วการกระทำเราก็จะใหญ่เองนะคะ แล้วชีวิตของเราก็จะยิ่งใหญ่ขึ้นค่ะข้อที่2นะคะเราต้องเป็นคนที่สร้างความเชื่อมั่นให้กับตัวเองแล้วก็ทำลายความกลัวนะคะ สิ่งที่จะสามารถทำลายความกลัวของเราได้ก็คือการลงมือทำนั่นเองนะคะ ง่ายไหมคะทุกคน วันนี้เนี่ยหลายๆคนเนี่ยชอบผัดวันประกันพรุ่งใช่ไหมคะไม่อยากทำนั่นทำนี่นะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งเหล่านี้นะคะทำให้ความกลัวของเราเพิ่มพลังขึ้นค่ะ อยากให้ความกลัวลดขนาดลงนะคะ เพื่อนๆต้องรีบลงมือทำทันทีเลยนะคะเขาก็บอกว่านะเขาให้แนวทางนะคะว่าคุณต้องเผชิญหน้ากับความกลัวนะเพราะฉะนั้นคุณต้องยอมรับนะคะว่าความกลัวเนี่ยเป็นสิ่งที่มีตัวตนจริงๆก่อนนะคะเราถึงจะสามารถเอาชนะมันได้ เราก็ต้องมานั่งคิดนะคะว่าเรากลัวอะไรกันแน่คะ เรากลัวอะไรอยู่ทำไมเราถึงไม่ลงทำทำไมเราถึงไม่กล้าก้าวออกไปจาก comfort zone นะหรือว่าทำไมเรายังไม่กล้าลงมือทำในสิ่งที่เราฝันมาตั้งนานแล้วเรามีความฝันอะไรบางอย่างทำไมเราถึงไม่ลงมือทำนะถ้าวันนี้เราเข้าใจนะว่าความกลัวของเราคืออะไรแล้วก็หลายๆคนเขาบอกนะคะว่าบางครั้งเนี่ยเรามักจะกลัวเกินเหตุนะคะกลัวในสิ่งที่มันไม่เคยเกิดขึ้นด้วยนะคะวันนี้ก็คือว่าไม่ต้องกลัวค่ะให้ลงมือทำเลยนะคะเมื่อเราลงมือทำไปเรื่อยๆนะคะความมั่นใจมันจะเกิดขึ้นค่ะ2แนวทางที่หนังสือแนะนำในการแก้ไขความกลัวนะคะข้อ1ก็คือจัดการความกลัวของคุณให้อยู่นะคะตรึงมันไว้พิจารณาให้ชัดว่าคุณกลัวอะไรนะคะเราต้องคิดนะคะว่าเรากลัวอะไรอันที่2คือลงมือปฏิบัติทันทีค่ะอย่าปล่อยให้ความกลัวยังคงอยู่นะคะเพราะยิ่งความกลัวยังคงอยู่นะคะจะเกิดความลังเลนะคะสุดท้ายเราจะไม่ได้ทำนะคะแล้วก็ความกลัวจะเริ่มขยายใหญ่ขึ้นนะคะแต่การลงมือทำทันทีตัดสินใจให้เด็ดขาดนะคะจะทำให้เราสามารถไปใน step ต่อไปได้ค่ะข้อคิดที่3นะคะก็คือวิธีการคิดใหญ่คืออะไรคะคือการกำหนดขนาดความคิดของคุณขึ้นมาค่ะก็คือเราต้องกำหนดไปเลยนะคะว่าเราจะสามารถเป็นใครได้บ้างโดยที่ไม่ได้มองความจำกัดของเราเลยหรือเราอยากเป็นใครนะให้เราจินตนาการเลยนะคะแล้วก็ลองคิดดูนะคะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ยหนังสือเล่มนี้ก็จะบอกนะคะว่าขนาดความคิดของคนเราเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดขนาดของความสำเร็จที่เราจะได้รับนะคะเราจะไปไกลเท่ากับความคิดของเราค่ะวันนี้ถ้าเรากำหนดความคิดใหญ่นะภาพความสำเร็จใหญ่แล้วก็ชัดนะเราก็จะไปถึงวันนั้นแน่นอนนะคะแต่หากเราไม่ได้กำหนดนะคะเราไม่ได้วางแผนหรือเราไม่ได้ตั้งใจนะหรือเราไม่ได้อยากไขว่คว้ามันจริงๆนะคะเราก็จะไม่มีแรงที่จะไปถึงนะคะวันนี้ให้เราสตาร์ทจากความคิดของเราก่อนนะว่าเราอยากประสบความสำเร็จขนาดไหนจะไปถึงจุดไหนของชีวิตและเราต้องการอะไรในชีวิตนี้กันแน่นะคะซึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะก็คือว่าเราจะกำหนดขนาดความคิดใหญ่เราต้องเริ่มจากการรู้จักตัวเองก่อนนะคะก็คือว่าต้องหาดูนะคะว่าอะไรคือคุณสมบัติหลักของคุณ5ประการนะคะโดยที่ไม่ลำเอียงนะถ้าวันนี้เรายังไม่รู้อาจจะถามคนรอบข้างก็ได้นะคะว่าอะไรคือจุดเด่นของเรานะคะเพื่อเราจะพัฒนาได้อย่างตรงจุดนะคะแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือว่าเมื่อเรารู้แล้วนะคะว่าอะไรที่เป็นจุดเด่นของเราแล้วก็ให้เวลาในการพัฒนาความสามารถนั้นๆนะคะถ้าเราทำได้ดีอะค่ะมันก็จะสร้างความภูมิใจแล้วก็กำลังให้กับเราขึ้นนะคะวันนี้เรามีความมั่นใจนะเราทำได้ดีนะคะเราก็จะก้าวหน้าไปได้ไวค่ะคำพูดก็มีผลสำคัญต่อการกำหนดความคิดนะซึ่งหนังสือก็ให้4แนวทางในการพัฒนานะคะไม่ว่าจะเป็นใช้คำหรือวลีที่ใหญ่ที่เป็นบวกและรื่นเริงในการอธิบายความรู้สึกนะเช่นถ้ามีคนถามว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างคุณตอบว่าเหนื่อยเนี่ยทั้งวันคุณก็จะเหนื่อยนะคะถ้าวันนี้คุณตอบว่าเป็นวันที่ดีมากดียอดเยี่ยมนะคุณก็จะเป็นอย่างนั้นจริงๆและทั้งวันของคุณก็จะดีเองนะซึ่งคำพูดเป็นตัวกำหนดชีวิตของเรานะตื่นเช้าขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราต้องพูดแต่สิ่งที่ดีกับตัวเองนะแล้วก็สิ่งที่อยู่กับคนรอบข้างนะไม่ควรจะเริ่มต้นวันด้วยการบ่นหรือว่าการต่อว่ากันนะทั้งวันควรจะเป็นวันที่ดีนะที่เราได้ส่งต่อพลังงานดีๆต่อกันนะคะนอกจากนี้ยังต้องใช้คำที่สดใสรื่นเริงและก็นิยมชมชอบในการพูดถึงคนอื่นก็คือพูดถึงคนอื่นในแง่ดีนะอย่าไปพูดในสิ่งที่ไม่ดีนะคะเพราะว่าเมื่อเราเริ่มต้นในการพูดถึงสิ่งที่ดีกับคนอื่นนะคะเราก็จะกลายเป็นคนที่ใครๆก็อยากอยู่ใกล้นะคะข้อที่3คือใช้คำพูดที่เป็นบวกให้กำลังใจคนอื่นค่ะยกยอคนอื่นทุกโอกาสที่เป็นไปได้นะคะนี่คือสิ่งที่สำคัญแล้วก็ใช้คำพูดที่เป็นบวกแสดงแผนการต่อคนอื่นก็คือมีข่าวดีมาบอกหรือว่าชื่นชมเขาหรืออะไรก็ตามนะคะสรุปนะคะการคิดใหญ่เนี่ยดีกว่าการคิดเล็กๆเพราะอะไรคะเพราะว่า การคิดใหญ่จะกำหนดชีวิตของเราโดยหนังสือก็ให้แนวทางนะคะในการนำเป็นเหมือนเมนูความคิดนะเช่นอย่ามีปมด้อยนะคะก็คือต้องเอาชนะความรู้สึกที่ดูถูกตัวเองมุ่งมั่นในคุณสมบัติของตัวเองคุณดีกว่าที่คุณคิดนะคะแล้วก็ใช้คำของคนที่คิดใหญ่เช่นคำที่สดใสคำที่ใหญ่รื่นเริงใช้คำพูดที่ให้สัญญาว่าจะชนะความหวังความสุขความรื่นเริงหลีกเลี่ยงคำที่สร้างภาพพจน์ที่ไม่รื่นเริงหรือการพ่ายแพ้ความโศกเศร้านะแล้วก็มองอนาคตให้ไกลขึ้นมองระยะยาวขึ้นนะคะอย่าเป็นคนที่มองระยะสั้นนะเพราะว่าเมื่อเรามองระยะไกลขึ้นนะคะเราจะมีกำลังใจนะคะให้เราดูว่าอะไรเป็นไปได้ไม่ใช่เฉพาะสิ่งที่เป็นอยู่นะคะก็คือมองว่าเราจะทำอะไรได้บ้างต่อจากนี้นะคะไม่ใช่แค่มองในสิ่งที่เป็นอยู่ปัจจุบันนะคะเพราะว่ามันจะทำให้เราฝึกเพิ่มคุณค่าให้กับสิ่งต่างๆคนอื่นและตัวคุณเองด้วยนะนอกจากนี้คือมองงานของคุณให้ใหญ่ขึ้นไว้ค่ะคิดอย่างจริงจังถึงความสำคัญของงานที่คุณทำอยู่ในปัจจุบันนะการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งต่างๆเนี่ยอยู่ที่มุมมองของเราต่องานหรือ mindset นั่นเองนะคะนอกจากนี้นะคะอย่าคิดเรื่องจุกจิกค่ะเอาใจใส่ต่อวัตถุประสงค์หลักก่อนที่จะเข้าไปวุ่นวายกับเรื่องจุกจิกถามตัวคุณเองว่ามันสำคัญอะไรขนาดนั้นหรือที่คุณต้องเสียเวลาของคุณไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องจุกจิกวุ่นวายใจนะคะวันนี้เนี่ยหากเราอยากเป็นคนที่ยิ่งใหญ่นะคะเราต้องเริ่มจากความคิดที่ยิ่งใหญ่ก่อนนั่นเองค่ะข้อที่4นะคะคุณเป็นไปตามสิ่งที่คุณคิดว่าคุณเป็นนั่นเองค่ะวันนี้คุณคิดกับตัวเองแบบไหนนะคุณคิดว่าคุณคือคนตัวเล็กๆนะคะหรือว่าคุณคือคนที่ยิ่งใหญ่นะคะคุณสามารถตอบคำถามนี้กับตัวเองได้ไหมคะหนังสือเล่มนี้เขาก็บอกว่าคนอื่นมองเห็นเราเช่นเดียวกับที่เรามองเห็นตัวเองนะคะว่าวันนี้เราเป็นยังไงนะเราได้รับการปฏิบัติตามที่เราคิดว่าเราสมควรจะได้รับนะคะอันนี้คือสิ่งที่สำคัญนะคุณคิดไหมคะว่าคุณคือคนที่สำคัญนะคะแล้วก็สิ่งที่คุณคิดกำหนดสิ่งที่คุณกระทำนะคะสิ่งที่คุณกระทำกำหนดสิ่งที่คนอื่นจะมีปฏิกิริยากับคุณค่ะซึ่งแนวทางที่หนังสือแนะนำนะคะก็จะมีประมาณ 3-4 ข้อที่เราเอาสามารถนำไปใช้ได้นะเช่นดูสำคัญมันช่วยคุณคิดว่าสำคัญก็คือยังไงคะก็คือเราเองนะคะต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าเราคือคนที่สำคัญนะคะเพราะอะไรคะเพราะว่าเมื่อเราเข้าใจตัวเองว่าเราคือคนที่สำคัญเราเนมตัวเองว่าเราเป็นคนที่สำคัญนะเราไม่ใช่คนที่โนเนมเราคือคนที่มีคุณค่าไม่ได้กำหนดที่เงินทองหรือชื่อเสียงนะคะกำหนดที่คุณค่าของความเป็นคนค่ะวันนี้ทุกคนเท่าเทียมกันหมดนะคะถ้าวันนี้เราเข้าใจว่าเราคือคนและเรามีคุณค่านะคะเป็นยังไงคะเมื่อเราปรากฏกายหรือเราไปทำงานที่ไหนเนี่ยเราก็จะมีความมั่นใจนะซึ่งมันกำหนดที่ความคิดของเราก่อนค่ะไม่จำเป็นต้องให้ทุกคนมา qualify เราว่าเราสำคัญหรือไม่สำคัญนะวันนี้ให้เรารู้ตัวเองใช่ไหมคะว่าเราเป็นคนที่สำคัญซึ่งเรามั่นใจตัวเองนะคะคำพูดของเราต่างๆมันก็จะทำให้เราเป็นแบบนั้นจริงๆนะก็คือเราคือคนสำคัญคนฉลาดคนมั่งคั่งและไว้ใจได้นะคะอันนี้คือสิ่งที่สำคัญเมื่อเราเนมตัวเองแบบนี้คนอื่นก็จะเชื่อแบบนั้นจริงๆค่ะว่าคุณเป็นคนแบบนั้นนะนอกจากนี้ก็คือคิดว่างานของคุณสำคัญนะอย่าไปคิดว่างานของคุณเนี่ยเป็นแค่งานเล็กๆน้อยๆนะคะอะไรอย่างนี้ก็คือว่าเมื่อเราคิดแบบนี้ค่ะทุกคนก็จะเห็นว่ามันสำคัญและเราเองนะคะก็จะเห็นว่างานนี้สำคัญเราก็จะตั้งใจทำงานอย่างดีเยี่ยมนะคะนอกจากนี้นะคะให้พูดกับเองอย่างห้าวหาญวันละหลายๆครั้งนะคะว่าเราเป็นคนชั้นหนึ่งค่ะเราไม่ใช่คนชั้น2นะตอนนี้เราเนมว่าเราเป็นคนที่ทำทุกอย่างอย่างดีเลิศนะคะเราทำทุกอย่างอย่างดีเยี่ยมเราเป็นคนที่งานออกมาเนี่ยคุณภาพมากๆมืออาชีพมากๆนะคะการกระทำทุกอย่างของเราก็จะสอดคล้องกับสิ่งเหล่านั้นนะคะเราต้องพูดกับตัวเองนะคะว่าเราคือคนชั้นหนึ่งค่ะ นอกจากนี้นะคะก็คือว่าในทุกสถานการณ์ของชีวิตถามตัวเองว่านี่เป็นวิธีการที่คนสำคัญคิดใช่หรือไม่นะแล้วเชื่อฟังคำตอบนั้นก็คือให้เราตั้งคำถามกับตัวเองนะเพราะว่าในสถานการณ์นี้นะคะคนที่ประสบความสำเร็จเขาคิดแบบไหนหรือเขามีความคิดแบบนี้ใช่หรือเปล่านะคะถ้าวันนี้เนี่ยเราตอบคำถามตัวเองได้และรู้ว่าสิ่งที่เราทำอยู่มันคือสิ่งที่ใช่ก็ลงมือทำเลยค่ะแต่ถ้าหากสิ่งที่เราทำมันไม่ใช่สิ่งที่คนสำเร็จเขาคิดก็แค่เปลี่ยนความคิดแค่นั้นเองค่ะข้อคิดที่ 5 สุดท้ายที่บีได้รับจากหนังสือเล่มนี้นะคะก็คือวิธีการสร้างนิสัยในการลงมือทำนั่นเองนะคะวันนี้เนี่ยทุกอย่างที่เราคิดมานะคะจะไม่เกิดผลสำเร็จหากเราไม่ลงมือทำนะคะความคิดจะเปลี่ยนแค่ input ภายในตัวเรานะแต่การกระทำจะเปลี่ยนชีวิตของเราก็คือ output ข้างนอกนั่นเองนะคะวันนี้หนังสือก็จะแนะนำนะคะว่าวิธีง่ายๆในการที่จะสร้างนิสัยในการลงมือทำนะคะก็คือยังไงบ้างนะคะข้อ1นะคะก็คือเป็นคนกระตือรือร้นค่ะเป็นคนทำงานเป็นนักทำอย่าเอามือซุกหีบนะคะก็คือว่าเมื่อวันนี้เราตั้งใจทำอะไรให้เราลงมือทำเลยค่ะไม่จำเป็นต้องทำเยอะนะคะแค่ทำวันละ1อย่างนะเช่นจากคนที่ตั้งใจอ่านหนังสือให้จบ1เล่มก็อาจจะเริ่มต้นจาก1ย่อหน้าก่อนนะคะเพราะสิ่งเหล่านี้จะกลายเป็นนิสัยทำให้เราทำได้อย่างต่อเนื่องนะคะข้อที่2คืออย่ารอจนกระทั่งเงื่อนไขต่างๆสมบูรณ์แบบมันไม่มีวันเกิดขึ้นนะคะให้เราเผชิญหน้ากับความยุ่งยากและอุปสรรคในปัญหานะแล้วก็เมื่อแก้ปัญหาได้นะเราก็จะเกิดความพึงพอใจความภูมิใจในตัวเองนะคะวันนี้เนี่ยทุกคนต้องเจอปัญหาเหมือนกันหมดค่ะอยู่ที่ว่าใครจะลุกขึ้นมาแก้ไขปัญหาได้เร็วกว่ากันนะคะนอกจากนี้นะคะให้จำไว้ว่าลำพังความคิดเพียงอย่างเดียวไม่ทำให้เกิดความสำเร็จแต่ความคิดจะมีค่าก็ต่อเมื่อได้รับการลงมือทำนะคะข้อที่4คือใช้การลงมือปฏิบัติช่วยขจัดความกลัวและสร้างความมั่นใจทำในสิ่งที่กลัวและความกลัวจะหายไปนะคะอันนี้คือบีทำมาแล้วนะรู้สึกว่าได้ผลนะคะทุกคนเมื่อเรากลัวให้เราทำทันทีเลยค่ะแล้วความกลัวจะเริ่มหายไปกลายเป็นความมั่นใจเข้ามาแทนที่นะคะนอกจากนี้นะคะวิธีการที่ทำให้เราลงมือทำก็คือว่าไม่ต้องคิดค่ะเมื่อวางแผนแล้วลงมือทำเลยนะคะอย่ารอให้ใจพร้อมนะคะเพราะว่ามันจะไม่มีวันนั้นค่ะให้เราติดเครื่องด้วยมือก่อนเลยนะคะลงมือเขียนลงมือทำไปก่อนเลยนะคะเดี๋ยวสักพักไอเดียหรือความคิดเนี่ยมันจะโลดแล่นเองนะคะนอกจากนี้ก็คือคิดในเกณฑ์ของคำว่าเดี๋ยวนี้คำว่าพรุ่งนี้สัปดาห์หน้าวันหลังหรือคำอื่นๆที่คล้ายกันนั้นเนี่ยมักเป็นคำที่ใกล้เคียงกับคำว่าความล้มเหลวนะคือมันไม่มีวันจงเป็นคนประเภทฉันจะเริ่มเดี๋ยวนี้ค่ะนอกจากนี้ก็คือนั่งลงมือทำเลยค่ะอย่าเสียเวลาเตรียมตัวเยอะนะบางคนเนี่ยขอดูซีรีส์ก่อนนะขอทำนั่นทำนี่ก่อนนะคะวันนี้เมื่อเราคิดจะทำอะไรทำเลยค่ะอย่าเตรียมตัวเยอะนะคะนี่ก็จะเป็น 5 ข้อคิดที่บีได้รับจากหนังสือเล่มนี้นะจริงๆแล้วหนังสือเล่มนี้มีหลากหลายประเด็นที่เพื่อนๆสามารถไปอ่านได้นะแล้วก็เรื่องราวที่น่าสนใจที่เขาเล่าแบบเห็นภาพนะคะวันนี้เนี่ยใครสนใจก็ไปหาซื้อตามร้านหนังสือได้ทั่วไปเลยนะคะหากใครที่ชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกด subscribe ไว้นะคะแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ